5 พฤติกรรมที่ทำให้เราตกเป็นเหยื่อของแก๊งหลอกลวงทางออนไลน์นะครับ ข้อ 1 คิดว่าไม่เป็นอะไรนะครับ ลองดูหน่อยหนึ่ง ท่านอย่าไปประมาทนะครับ เพราะถ้าเกิดท่านประมาทคิดว่าไม่เป็นอะไรแบบนี้เนี่ยสุดท้ายอาจจะพลั้งเผลอและโดนหลอกได้ ข้อ 2 ก็คือชอบคุยกับเพื่อนใหม่ อันนี้ก็อันตรายเช่นเดียวกันนะครับ คือคนเรามีเพื่อนใหม่ได้ แต่ต้องตรวจสอบดูให้ดีว่ามีตัวตนจริงๆ และเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตจริงๆ ไม่ใช่แก๊งหลอกลวงนะครับ ก่อนที่จะไปสานสัมพันธ์ที่ ลึกซึ้ง หรือว่ามีการซื้อของมีการยืมเงินกันอะไรแบบนี้ ตรวจสอบดูให้ดีก่อนสำหรับการคบเพื่อนใหม่ โดยเฉพาะทางระบบออนไลน์นะครับ ข้อที่ 3 ก็คือท่านที่ชอบสินค้าราคาถูกนะครับ บางทีมิจฉาชีพเนี่ยก็อาศัยจุดอ่อนตรงนี้นะครับ เอาของปลอมมาหลอกขายในราคาถูกนะครับ พอเราโอนเงินไปแล้วนะครับ ก็หายเงียบไปเลย หรือว่าบางคนเนี่ยได้สินค้าไม่ตรงปกนะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ และข้อ 4 นะครับก็คือท่านที่ชอบเสี่ยงโชค อันนี้ก็จะตกเป็นเหยื่อของแก๊งชวนลงทุน ชวนเล่นพนันนะครับ ต่างๆนานาเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีนะครับ อย่าหลงเชื่อเป็นอันขาด และข้อที่ 5 ก็คือท่านที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ อันนี้เป็นข้อดี แต่บางครั้งก็เป็นจุดอ่อนทำให้มิจฉาชีพนั้นเอาความใจบุญ เอาความใจดีของเรานะ เป็นเหยื่อในการล่อหลอกให้เราไปติดกับนะครับ โดนหลอกลวง ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินไปช่วยเหลือ หรือว่าการให้ยืมเงิน หรือว่าการร่วมลงทุนต่างๆนานานะครับ ช่วยเหลือคนอื่นเป็นสิ่งที่ดี แต่ดูให้ดีว่าเป็นคนที่น่าช่วยเหลือจริงๆ หรือเป็นแก๊งมิจฉาชีพนะครับ นี่เป็น 5 พฤติกรรมหลักๆ ที่จะทำให้เราโดนหลอกทางระบบออนไลน์ เพราะฉะนั้นดูให้ดีระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับ